สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ฟังเสียงลมนะครับ FC ครับ ก็ลงมาถ่ายคลิปบรรยากาศยามเย็นนะครับ FC ตอนเย็นๆ เนาะ นี่ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับฟ้าหรือว่าตกนะครับ FC ก็นี่ครับ ก็มานั่งถ่ายคลิปให้ FC ดูบรรยากาศเนาะ ลมหนาว หรือว่าฝนจะตกนะครับ FC วันนี้นี่ แดดก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันลมนะครับ ช่วงเย็นๆ แบบนี้มันจะลมแรงนะครับ FC ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็มานั่ง มาพา FC มาชมบรรยากาศเนาะ ก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับ FC ว่าจะขึ้นเขาก็ไม่ได้ขึ้นเนาะ นี่ครับบรรยากาศดูช่วงเย็นๆ เนาะ มานั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำเลยครับ FC ศาลาริมสระเนาะ นี่บรรยากาศทางโน้น ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ FC มองไปก็เห็นภูเขา ก็ถ่ายคลิปนะครับ FC ถ่ายคลิปแรกเนาะของวันนี้นะครับ FC ก็เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนาะ โอ้ เสียงเขาเอาตอก ค้อนตีมาตอกไม้เนาะ ตอกทำเป็นคอกหมูนะครับ FC นี่เสียงปกปกปกนะครับ ก็ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ทีนี้มองขึ้นไปตรงนี้นะครับ FC จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าขายของเบตเตอร์เล็ดเนาะ พวกเครื่องดื่ม ขนม นมเนยเนาะ ก็ไม่นะ มานั่งชมก่อนนะครับ สระน้ำ มีปลาอยู่นะครับ FC ก็ชมบรรยากาศเย็นๆ นะครับ ไม่รู้จะเดินถ่ายไปตรงไหนนะครับ FC ก็มานั่งถ่ายตรงนี้แหละ ไม่แน่นะครับ FC วันพรุ่งนี้ออก อาจจะขึ้นเขาเนาะ ขึ้นไปหาอยู่หากินนะครับ FC เพราะว่ามันไม่มีกับข้าวแล้วนะครับทีนี้ โอ้ ถ้าซื้อก็แพงเนาะ วันพรุ่งนี้ต้องขึ้นแล้วนะครับ FC ขึ้นไปหาเก็บผักหวานเนาะ ขึ้นภู ขึ้นเขา ส่วนทางด้านภูหลวงเนาะ มันยังไม่ออกนะครับ FC ผักหวานเนี่ย ขึ้นวันนั้นเนาะ วันที่ผมถ่ายคลิปที่วัดเนาะ ที่ถ้ำที่พักสงฆ์นะครับ FC ภูหลวงเนาะ ก็ มองหาดูเนาะต้นผักหวานนะครับ FC ต้นที่อยู่ใกล้ที่พักสงฆ์เนี่ยยังไม่ออกนะครับ FC มันเป็นผักหวานดงมันออกตามหลัง ออกทีหลังเนาะ ถ้าออกเยอะนะครับ FC เก็บไม่ทันกินไม่ทันก็ใบมันจะแก่หมดเนาะ เอาก็วันพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นไปดูเนาะ ขึ้นไปดูอยู่ที่ภูตามองนะครับ FC เผื่อมันอาจจะมันจะออกยาวเนาะ ต้องไปเลาะดูเนาะไปหาเลาะดูนะครับ FC หาอยู่หากินไปด้วยเนาะ วันนั้นพาพระอาจารย์ขึ้นภูหลวงเนี่ยขึ้นไปหาสมุนไพรเนาะหรือว่ารากไม้นะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC ถ่ายตอนขึ้นกับถ่ายอยู่ที่วัดเนาะกับตอนลงนะครับ FC เพราะว่าให้ว่าจะถ่ายให้ตอนยายขุดก็ยายแก่แล้วก็ไม่กล้าถ่ายดูให้ดูเนาะเพราะว่า ยายแก่แล้วแต่แข็งแรงเลยครับสิสุดยอดนะขึ้นเขานี่โอ้เก่งกว่าผมอีกนะครับ ว่าจะพักเหนื่อยก็ไม่ได้พักเนาะเดินยาวเลยนะครับจนถึงที่พักสงฆ์เนาะก็มีพระอาจารย์อยู่ที่ภูหลวงเนาะพระภูหลวงถ้ำน้ำอะไรนะเขาว่าถ้ำน้ำทิพย์นี่แหละครับพี่ซีแต่ก่อนนี่จะตั้งชื่อนี้นะครับพี่ซีผมส่วนผมมากผมจะเรียกถ้ำจานสายเนาะนี่ครับอยู่ตรงฝั่งนี้ครับไปฝั่งบ้านออกไปทางภูหลวงเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ทางนี้แหละครับพี่ซีมองลงมาทางบ้านเห็นเนาะมองลงมานี่จะเห็นหมู่บ้าน เห็นบ้านกกตูมนะครับพี่ซีส่วนทางบ้านผมเนี่ยบ้านผมนี่ไม่เห็นนะเพราะว่ามันต้นไม้มันกั้นมันบังเยอะเนาะถ้ามองไปอีกตรงถ้าตอนกลางคืนนี่ไปตรงที่ตรงโคกนะครับพี่ซีไปหาเห็ดนี่ไปตรงคืนนี่มองมาจะเห็นไฟเนาะหลอดไฟของพระอาจารย์เปิดไว้นะครับพี่ซีไฟแผงโซลาร์เซลล์เนาะก็ครับนี่แผงโซลาร์เซลล์ที่ท่านใช้เนาะก็หลวงปู่เดชก็ไม่อยู่เนาะลงไปรักษาตัวอยู่ที่นู่นแหละครับสกลนคร ก็มีพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะท่านอยู่ที่ถ้ำนั่นแหละครับพี่ซีตั้งได้มันอยู่ตรงนั้นพรรษาหนึ่งแล้วนะครับพี่ซีที่ถ้ำนะเนาะก็ผมก็ขึ้นไปก็ถามเนาะก็ขอก่อนละท้ายคลิปนะครับพี่ซีขอท่านก่อนเนาะก็ท่านก็ถ่ายได้ไม่เป็นไร เห็นสามกุฏิ อุ้ย กุฏิที่ท่านสร้างเนาะ สามที่ ที่หนึ่งอยู่ตรงหน้าผา ที่หนึ่งอยู่ตรงหน้าผา อีกที่หนึ่งอยู่ใต้หน้าผา อีกที่หนึ่งลงมาอยู่กึ่งกลางเนาะ ก็สุดยอดจริงๆ นะครับ ขึ้นไปเห็น ผมไม่ได้ขึ้นไปเห็นตั้งนานเนาะ หลายปีนะครับพี่ซี เพราะว่าไม่ได้ขึ้นบ่อยเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนนี้ขึ้นทุกวันนะครับพี่ซีเนาะ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ